พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามและพระราชโอรสในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล เวลา 17:10 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามพร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาตินอิบนีซุลตันฮาจีฮัสซานาลโบเกียมูอิสซัดดินวัดดาละพระราชโอรสในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลโอกาสนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงร่วมพระราชพิธีรัชดาภิเษกของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามพระองค์ที่ 29 เมื่อวันที่ 4-6 ตุลาคม 2535 และสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามทรงเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะพระราชอาคันตุกะและเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหลายครั้งและเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนดารุสซาลามและเจ้าชายอับดุลมาตินอิบนีซุลตานฮาจีฮัสซานาลโบเกียมูอิสซัดดินวัดดาละในโอกาสเสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จเยือนประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกครั้งที่ 29 ณ กรุงเทพมหานครนับเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่นในระดับพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศ ประเทศไทยและบรูไนดารุสลามสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2527 การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้จึงนับเป็นเหตุการณ์สำคัญเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบ 40 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศและเป็นโอกาสอันดียิ่งที่ทั้งสองประเทศจะได้กระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นและขยายความร่วมมือในด้านต่างๆเพื่อประโยชน์ร่วมกันของทั้งสองประเทศทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนอุตสาหกรรมฮาลาลการท่องเที่ยวและการพัฒนาด้านการเกษตรให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 6 เวลา 9:08 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงเปิดการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 6 ซึ่งมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสอวน.ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ภาควิชาภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 28 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคมนี้เพื่อยกระดับการศึกษาด้านภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งในหมวดวิทยาศาสตร์ประยุกต์ใช้อธิบายปรากฏการณ์เชิงพื้นที่ในด้านต่างๆทางด้านธรรมชาติสังคมวัฒนธรรมและการอธิบายถึงปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อมเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและกำหนดแนวทางการพัฒนาทั้งในระยะสั้นและระยะยาวให้สอดคล้องกับแนวทางการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ โอกาสนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจและมีความรู้ความสามารถในวิชาภูมิศาสตร์ในระดับสูงได้ทดสอบความรู้และมีประสบการณ์ในการแข่งขันเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะเป็นผู้แทนประเทศไทยไปเข้าร่วมการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 20 ณ เมืองเมนูตและเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์โดยมีนักเรียนตัวแทนจากศูนย์ภูมิศาสตร์โอลิมปิกทั่วประเทศจำนวน 15 ศูนย์เข้าร่วมการแข่งขันรวม 103 คนและใช้หลักเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันกับการแข่งขันภูมิศาสตร์โอลิมปิกระดับนานาชาติกำหนดให้โจทย์ในข้อสอบและการตอบข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดมีการสอบ 3 หัวข้อได้แก่ภูมิศาสตร์กายภาพภูมิศาสตร์มนุษย์และภูมิศาสตร์เทคนิคในรูปแบบการสอบข้อเขียนการสอบภาคสนามและการสอบมัลติมีเดีย จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการแสดงผลงานทางวิชาการของนิสิตและคณาจารย์ภาควิชาภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่ประยุกต์แนวคิดทฤษฎีทางภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศในการวิจัยเชิงพื้นที่ในส่วนต่างๆของประเทศไทยที่สะท้อนกระบวนการเรียนรู้จากการลงมือทำด้วยการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภูมิศาสตร์และภูมิสารสนเทศศาสตร์ที่มีเป้าหมายในการผลิตบัณฑิตผู้มีความรู้ความสามารถและทักษะในการประยุกต์แนวคิดทฤษฎีทางภูมิศาสตร์และเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศเพื่ออธิบายปรากฏการณ์เชิงพื้นที่ที่เกิดขึ้นบนโลกได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและเหมาะสมกับสภาวะโลกในปัจจุบัน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เวลา 8:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกปลาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2567 ณ ท่าวาสุกรีในการนี้ประธานองคมนตรีปล่อยโคหนึ่งคู่ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่ครอบครัวนายทองนุ้ยยังดีเกษตรกรอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 141 หมู่ที่ 5 ตำบลกลางดง อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยเพื่อนำไปเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตกับปล่อยนกประหลอดหัวโขน 21 ตัวกลับคืนสู่ธรรมชาติและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด 490,000 ตัวซึ่งกรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลายี่สกไทยปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลากระแหปลาโพงปลาเทโพและปลาชะโอนลงแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อให้เจริญเติบโตรักษาความสมดุลตามระบบนิเวศและเพาะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เวลา 16:58 น.วันนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ประสานเจ้าคณะจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อแจ้งวัดในปกครองให้คณะสงฆ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาหลังทำวัดเย็นถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 29 เมษายน 2567
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2567
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารปัจจุบันทรงมีพระชันษา 19 ปีทรงศึกษาในระดับเกรด 12 ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟชูเล่อิสทอลสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทรงโปรดวิชาศิลปะภูมิศาสตร์การปกครองรวมทั้งการศึกษาด้านศิลปะและวัฒนธรรม ในยามที่ทรงว่างจากการศึกษานอกจากจะทรงออกกำลังพระวรกายแล้วยังทรงสนพระทัยด้านการเกษตรทั้งการเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่และเลี้ยงผึ้งทรงเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์เพื่อนำเทคโนโลยีด้านการเกษตรสมัยใหม่มาปรับใช้กับการเกษตรของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงตั้งพระทัยศึกษาและทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ในช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งจะเสด็จกลับประเทศไทยเพื่อโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆรวมทั้งการปฏิบัติพระกรณียกิจแทนพระองค์อันเป็นการแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระบรมชนกนาถ การเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณพระอารามหลวงที่สำคัญทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ทรงร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาวัดและชุมชนทรงเป็นต้นแบบของเยาวชนในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทรงได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏชัดอีกอย่างหนึ่งคือทรงมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา เมื่อทรงมีโอกาสจะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลและทรงสนทนาธรรมกับพระเถระชั้นผู้ใหญ่อยู่เสมอทรงโปรดการสนทนาธรรมในทุกครั้งจะทรงซักถามถึงข้อสงสัยต่างๆด้วยความสนพระทัย นอกจากนี้ยังโปรดที่จะเสด็จไปทัศนศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎรในแต่ละภูมิภาค ดังเช่นการเสด็จไปทัศนศึกษาที่จังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ทรงฝึกปฏิบัติธรรมกรรมฐานสวดมนต์และทรงสมาธิณวัดป่าหลายแห่ง ได้ทอดพระเนตรถึงความลำบากของพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบภายในวัดป่าซึ่งไม่มีไฟฟ้าใช้เส้นทางคมนาคมยากลำบาก ด้วยทรงเลื่อมใสศรัทธาจึงได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการติดตั้งระบบไฟฟ้าและปรับปรุงถนนทางเข้าวัด รวมถึงสนพระทัยเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวนาโดยมีพระสหายจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเข้าร่วมศึกษาด้วย ทำให้ทรงเข้าพระทัยในวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรและทรงตั้งพระทัยที่จะส่งเสริมและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามและด้วยน้ำพระทัยที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรสะท้อนถึงพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารอย่างแท้จริง ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 29 เมษายน 2567 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 19 เมษายน 2567 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 28-30 เมษายน 2567และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 27-29 เมษายน 2567 เพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ 29 เมษายน 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store